ระบุมีบัวหดทพักเฮ้ยเอาไปอย่าให้เด้อวันนี้เด้อเอ้ยจัดสรนแหละเอาของให้โดยโดยอ่ากินหนี้คนได้ยังวบล่ะตะกี้ว่ะหอยก็ะจัดได้อันเบออันสร้างอันเหตุเชื่อนน้องใส่ฝนน้ำเน่าน้ำเจ้านะพ่อเจ้าก็ดีคือกันเบอร์เบอร์บุมีอะไรจนมีแต่เฟซบอ เสร็จเพี้ยนแบบเฮาก็อยากได้หลายคนอยากถามเบิ่งซินะบ่แสนบอกเพิ่นนั่นถามเบิ่งๆแม่นๆเดี๋ยวสิถามเพิ่นลองเบิ่งนักกิบ่โไมเปื่อยเออซั่นลก็เอิ้นลูกผู้ชายฮะไปใส่ทั้งพุดบัดนี้ สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีวัดสุขสุขศพ่อกันคือเกา่าคือเดิมกับซ่องเม่บุญมาบ้านเฮาเนาะพ่อกันเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละทางสบุญกะยังมาทันได้กลับอ่าแต่ลอบคำคำแรงแ,รงแรงเนาะก็เลยอย่างมาอัปเดตเลยว่างามแรงๆพี่น้องเอ้ยว่าแต่ละคนเหตุอย่างแน่เนาะคูอทางเมียเบาแก้วกะบสบนนะุญน้าต้นหมักเพชรมาให้เราปูกะติดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าติดแล้ว อ,อติดแล้วสูนก็นดีใจได้พี่น้องเลยที่ว่าห้าเอาอยางมาให้ปลูกเพิ่นกับปูกเนอะอาะดีใจนําที่ว่ามีู้รักุูญใหญ่มองเห็นทางครอบครัวเบาแก้วก็ได้ดีใจน้ทั้งสองครอบครัวแหละน้องอเบยกะสบสุนมาแจ้งข่าวดีเพิ่มอีกมันนี่เนอะอาะก็เลยดีใจน้าทางสุนก็นได้มาแจ้งข่าวดีน้องอเบย์เนี่มานนี่ ทั้งบ่าแก้วนี่มือเดียวกันเลยได้หับข่าวดีเข่ามาเรื่อยๆแต่ละครอบละครัวเนาะคือครอบครัวบบาแก้วนี่ก็สบุนกษิตามนั่นแหละเดสบุนสีธรรมคือที่สบุนว่าทั้งบ่าวหลาแหละป่ะยังไรก็ขอบุญขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็หายกำลังใจเสมอมาและก็ขอบุญขอบคุณผู้หญ่ที่ไว้วางใจสบุนเนาะหมาะเวียกหมาบงานห้เด้อยเนาะบ่าว ผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนเบาแก้วที่ว่าห้เป็นสะพานบุญห้เบาแก้วแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ห้เป็นสะพานบุญห้ทั้งน้องอเบยอ่าสะบุญเป็นสะพานบุญห้พี่น้องเลยคือทั้งเบาแก้วนี่ก็ผู้คือว่าการช่วยเหลืออันนี้นะพี่น้องสะบุญเคยเบามาตลอดเนาะว่าผู้ใหญ่นี่เพิ่นแต่ละท่านนี่เพิ่นสิมากของไผของมัน่นเพิน่นเพิ่นจะบบมักอ่ามีหน่อยผู้ใหญ่สิมกักอ่าคนคนเดียวกันที่ว่า การช่วยเหลือเนาะก็มีหลายๆท่านที่ว่าถือใจผู้นั่นบ่ผู้นี้บ่คือทีสับุญบเ,บเป็นสะพานบุญแห่งเปล่าแก้วแล้วก็เป็นผู้ใหญ่คนละท่านกับทฮือน้องอเบยสะบุญก็ต้องมาแจ้งให้ทางเป่าแก้วให้หู้คือผู้ใหญ่ทั้งน้องอเบยสะบุญก็ต้องไปแจ้งให้น้องอเบยเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่คนละทา่านพี่น้องเอ้สะบุญดีใจที่ว่าผู้ใหญ่เิ่นว้ยว่างใจเนาะทั้งสองครอบครัวนี่สะบุญนก็เป็นสะพานบุญให่งบิดทั้งบ่าแก้วทั้งน้องอเบย ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญให้สบุญกสิธรรมนาทีตัวเองให้ดีเนาะสมกับที่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นไววบางใจแหล้วเป้นยองไงตอนนี้เดี๋ยวสมุนสิเข้าไปทั้งเพื่อ,อนอันเบลเกี้ยวนี้เนาะมายังไปใช้โดย ôi, สบายดีสบุญเนาะ<อ>สบายดีเนอรโดยอสบายดีคือกันโดยสบายดีโดย <c oughs> พอดีเลยมาเมือเนอกพ่อสร้างสบุญโอ้พอดียังนนั้นมาที่ถามเรื่องเบื่องต้นนะโอ้เบื่องต้น้อกรบตะกี้ว่าข่อยกระจากได้อันเบื้อนสร้างอันเหตุเพื่อน้องส่ยฝนน้ำเน่าน้ำเจ้านะพ่อเจ้าก็ดีคือกันเบอร์เบอรบมี่สมบุนมีเตเฟสแบบเฮาก็จาได้หลายคนอยะจากเบิ้องสินะเส้ว่าไผ่สีเห็ดใดไผ่เห็ดเปื่อนหากถาน้เบิ้งซาถาเบิ้งงนะช่วงอันเพื่อนลุงจยนะว่นวา เพิ่นข้าปลูกมันอโอ้เฮาเฮา,า,าเอาเมียนก็ดีคือกันนะหมายว่าช่วงนี้มันกรนะถกหนาฝนเนาะว่าเซาเนาะโดยเพิ่นก็ลงไ้ลงนะ้าแต่ละคนนะครับไปไปเวิ่งไป,ไป,ไปงาน<ม>หรือว่าช่วงเห็ดให้เห็ดหน้าว่าเั่นจะ้ะไปวิ่งก่อนเด้อโดยเพราะว่าคันว่าเขาเขาเอาเมียนผู้นี้ผู้เฮ็ดเทากระทำผู้นี้นะเพราะว่าเอฟซีเพิ่นก็คือเพราะเอาสร้างอันเฮ็ดเรื่องตู้โจยฮันก็เลยแบบว่าเอาแบบ โบไฮเอฟซีเพิร์นนันนั่นยังเลยนะแบบว่าเพิ่นแนะนน้ำกับเพิ่นอยู่นี่เน่คันเพิ่นมากกับซีเรฮู้บ่มากับได้ฮู้นะโดยโดยถามว่าสิไปเอาสร้างรถหรือสร้างแก้วนะโอ้ยอมตัวนี้เพิ่นบ่มามันไกล่ไก่ไก่ที่สร้างรถกับนั่นอยู่ไกลไกลแล้วว่าไกลเพื่อกระทำเพิ่นอยู่แต่เฮือนน้องน้ำฝนเนาะเข้าไปครับไปส่งเพิ่นซามนันก็ยังมือหนึ่งอ่า ร้อยกุหลักเนาะอันนี้ลบไปลบมาเกือบสามร้อยพูดแล้วนี่ไปห้องโบว่าวะไรแมนแมนแมนข่อกับพุดพุดเขดีอ้าวคือมาวัดตอนนี้เนาะนี่เลยเลยใส่เบอร์เบอร์เดี๋ยวข่อยสีไายแล้วเราจะเราจะจัดพุดสีไทยอ่าสีไายกันเห็นไหมอ่ะได้แล้วสลีนั่นหาเพิ่นบอกเพิ่นนั่นถามถามเพิ่นเบิรงแมนแมนเดี๋ยวสิถามเพิ่นลองเบิร์นทาเพิ่นมาให้เพิ่นนี่เพิ่น แค่น้องเบยนี่แหละแค่น้องเบยเดินบ่ะเนี่ยู้ใหญ่เพิ่นให้ถามนะเพคนอยากผู้สร้างจะาููว่า่อยเคยถามสร้างอยู่ในบ้านเพื่อนหาชิปล้านเราเซนดิหาชิปล้านมันก็เลยแบบมันนักเกินเพราะว่าถามทางผู้ดี้ะเราถามทางเงินเบาพอรบลายกินนี่คนมาเบริโงคกันแล้วเหมือนกันนะดูว่าทางทางเจ้าทางค่อยน่ะแม่ฮันไม่ฮันทาบาร์มีสร้างน่ะเพิ่นสี เพื่อนสีให้ตั้งเลยนะแม่นตั้งยางนั่นก็ให้ได้โค้งมันขึ้นไว้นะเพื่อนว่าตาจที่เพื่อนว่ามันมีก็เคยแจ้งไว้หลายๆเพี่อนหน่อยเนาะโดยโดยว่ามีงบสั่งกระสีขนาดนั้นนั่นแหละนั่นแหละเคยแจ้งไว้แล้วเนาะโดยเอากต่นี่จะว่าเราได้ยกไอ้ตั้งเมื่อใดแลยเขาจะยังว่ากันเป็นหน้เองยังบ่ฮอดขั้นตอนนั้นเด้โดยโดยจะมาแจ้งโอ้เนาะข่อยก็อยากถามอยู่แด้วเห็นเห็นเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เนาะว่า อันสบูนอันข่อยมาแจง้งอันลังกศรีเฮือนว่าแก้วนี่โดยเพิ่นเลยว่าคือเห็นพอแซนมีแล้วเพิ่นว่าข่อยก็เลยว่าเอาขอข่อยก็บพสิถามพอเซียนยู่งพอเราคั่นเรามีแล้วกัเอา้าเปลี่ยนคนำะ <c ười> นั้นมีแล้วก็สิได้เอาตรงไหมน,น,น,นะพอเซีนเนาะเอาอาโอ้ยมันคือเป็ีจังซี่างซี้อ่ะงถอดออกซะบ่ใส่บ่เเซิงออ เป็นจะได้ทางเรือนบล็อกเกลวเจ้ามีวะ hallucin โอ้สงสัยอันของน้องอะเบย์เนาะเอฟซีเพิ่นเลยว่าถามบอเซเนเดอร์เพิ่นเลยว่ทามอเซเมื่อระบุโอ้โอ้ามีแล้วก็เฮาสิเอาตัวะตูไม้ท่านยังบอมีก็ถือว่าทางเรือนบล็อกเกลวเนี่ยกับ h a โ l u c i n นะทางค้อยทางน้องอะเบย์กับทามมีมาเฮากะชี้อันตั้งขึ้นให้เลยนะถ้าเฮาอยากฮู้อันสร้างแต่ละคนนะ เคยถามเบิดแล้วว่าเฮ็ดเบิดเลยนี่เทไรหาชิปล้าดมันขนองกอยจนลอยอาะเบย์ว่าหัวใจโต๊ะขาเราเราไปได้เงินหาชิปล้าดไหมเลยแมนแมนสิงยางไปก่อนอากาศคือมาห่อนอบเอ่ำเลยนี่น้องเอ้ยดีใจน้ำทั้งสองครอบครัวนี่ยังเด้นี่เด้ย้ำคำยามแรงกันนี่น้องเอ้เฮ็ดยัง เฮ็ดยังนั้นฮะย่างหนึ่งเขา้าหนึ่งนำ้ำโดยตักน้ำใสโอ้สบายดีเด้อสบายดีดยโด<อ>้อออออกนอกหัวเลยคนน้อย,ยอื่าทำเลยละพอดีและเมื่อข้ามไปตอนเย็น <laughs> ปกยามันกันแนวฝนตกกันฝนตกแล้วก็ย่าอยู่พดแล้วบ่พักย่าบ่ตกดอกแจ้งหมดเย็นว่ามันสิตกข้างนอกอพอทามาพดแล้วก็พักเจ้าอ๋อพักคอยดดมีแล้วบ่กระปุกกระปองพดเนาะย่างยงบ่ได้ไปือเลยอือโตแล้วให้เราพดพักแล้วก็ไปเบิ่งมเพ็ดก็มันอันติดซําได ใคดอกมันเริ่มมันเด็ดอ่อนนะเนาะมันชีข้านโยมนั่งก็เพื่อแนะนำน้องหมดแล้วน <x> ้าแม่ลูกมาาแมเฮ้ยยาเพิ่นเลินเนี่ยแหละใครดอกทางอันนี้ไงซื้อหนึ่งละหนึ่งละพดพักอาจารย์ออโอ้ปกระตอยทางพุ่นออ อันนี้ผักกาดอันนี้กับผักกาดบ่ออนี่ผักพริกับผักตูดโอ้ผักตูดออกได้ด้วนี่ด่ออกอืมแต่ผักผักหอมมันสิออกผักหอมมันสิออกซ่าเนี่ยน่อยเนาะอ้าอแล้ววางขุดนานผักตันทางเจ้าของอืมเดี๋ยวมาเอายังกันได้มาแตงบ่อน่ะ คุณจะปลูกใช่ตามแคมผหมักเตงชนดินเจ้าจังบุเจินลงให้มันล่ามขึ้น,นตามอันตะฟังมันะนะเื่อะหดพักแล้วราบุม,มีบัวพัก <c oughs> <c oughs> โดยสบายดีไได้มาเยี่ยมยามิทางเกย์บ้างโอ้เมียนมาเห็นเราเราดุเราแมนเราดุเนาะโดยเป็นคนเสากัดแรงเนาะแมีนมันแห้งแล้ววะใครโยกฝนมันตกไหมเมีนมากันจะคนเหรมากันลูกชายสองคนที่เก้าเออโดบุญเพิ่นเนาะโดยวันนบาบัวได้เนาะจ้ะเนาะโดยบาบัว ปะบัวบานนะปะบัวบานนพูดว่าเพื่อนเจ้าทางคุ่นบบทางรักคุณเนาะก็บรรดาเคยไปจักเทือเป็นสร้างตัดโพมน้ำได้เลเจ้าเนาะตัดันหัวหนึ่งกราได้บะบัวออเก็ประมาณสามพันโอ้โอเคแล้วอแบบยู่เมืองกับแพงแน่บะดูบ้านเข้ามันกับสีเอาแพงกับ่ได้เนาะบ่ได้คนบ้านนอกบ้านนาเขาเนาะ tết đây tôi học phép lao, ờm, tết đây để cho tôi học phép lao, ờm, tết đây để cho tôi học phép lao, ờm, tết đây để cho tôi học phép lao, คนบ่ตกนี่ก mmm <player> ็ส <inappropriate> ึกมาแดงแล้วก็รอไว้แม่นๆเด้อทอนบ่สักปกภาษาวันแล้วก็ได้โยมน้ําโยมยังอยู่สูบน้ํามาฮดนะโอเคยังก็ได้นะเยวเดนะก็ทางบัวละโอ้อันนี้นานอันนี้นานักลเดี๋ยวสิย่างไปทางนกันไปทางเฮือนอาบก่อน อมยังมาขายเห็ดบ่โอ้เราบอกมามกขายเห็ดก็ร่างใชได้กินแกงเห็ดเอาสบายดีเด้อคอยว่าเรามาขายเห็ดโ <c oughs> ดยโอ้บุกคเป็นผีบังกันแล้วขายยังอันนี้คอยเราเห็นน้ำกระตาเจ้าเขาว่าเห็ดบ่คอยว่อยาอือบุ๊คขายเนี่ยกินโอ้หมักม่วงอยังอันนี้ ม่วงโต้ม่วงโต้ฮานี่วะสวัสดีเด้อบ่าน้อยยังสิบพากันไปซ้บ้านนี่ขอบไปให้บ้านเออสวัสดีเด้อบพอนชงเธอได้บังม่วงอันนี้ชิพันอ๋อบังม่วงโต้ฮะนี่วะมีจังหน่อยฮะมีสี่หกหน่อยโอ้โอ้สิบพันเออยังไอซุมพัก เห็ดเองบ่นี่เห็ดเองอันนี้เอียงค่ะน้ำมูกเมียจะบ่เห็ดไม่ทงเธอได้นี่ทงสิบพันอ้อันนี้กับเมียเจ้าเห็ดเห็ดเสียงซอยกันเห็ดหมักม่วงเลี่ยนะยาหมักม่วงได้เด็ดนี่เขาสิกินยังไงห่วงไรต่ห่วงแม่นห่วงไรเอ้าเดี๋ยวซอยอันนี้จ้าเขาสิกินยังเนาะเดี๋ยวซอยอันขนมอันนี้เด้อจ้าสิบพันดิสิบพันเดี๋ยวซอยแล้วกันเราเอาบักละ เอาวะลูกเอานี้ยนี่อดิวแล้วแล้วแล้วกินน้ำกันแล้วลูกเด้อเอ้าเอาสบายดีกันจ้ะนะสบายดีโดยไปกินน้ำกันแล้วลูกเด้อกินน้ำกันได้กับน้องเด้อเอาเงินให้เราก่อนซื้อให้เด็กน้อยกินยังบริบาลกล้าบอ โอ้โหนะใจได้โดยโฮะขอบใจคือกันอ่แมนแมนเด้อแล้ววันจะมาขายเฮ็ดบ่อบจะเนาะคนอยากแกงเฮ็ดแล้วเฮ็ดยังก็บ่ได้เนาะแมนเฮ็ดแล้วอยากินแกงเฮ็ดแกงยังเนาะโอ้โห น้ำโซ่นำอันนี้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยจังไดกะปลาแบกยังเฮยนะโอ้สมมาสิได้คั่วได้ดิเครื่องคั่วแล้วแับนี้เดี๋ยวไปเอาโต๊ะมาให้มือหนาเอาอีกทงหนึ่งเอาอันนี้บ่คืออันใดเออเอาเฮ็ดนี่ได้เอาเฮ็ดนี่ได้เอา นกมือปับใจเด้อหกหกใจเด้อเนี่ยเราเห็ดงามคือเอาไปอย่าให้เด้อวันนี้เด้อจ,าจอ้าจะกินอันใดอันนี้นนบ่เออซื้อหิอยุสิบพันหนึ่งคันหลายกูซื้อ,อแล้วคือมดรถละ,แล,ะแล้ววันแล้วคัวนเฮ็ดปวกดคอยสิซื้อหิยุจัะโลหนึง<อ>่เงเมื่อก่งแจ๊กก็เลือกเอาไม่เกินถุงนึงหัวเงินก็มีอยู่สามพันปับใจเด้อ เออจังสั้นแหละเอาคองให้โดยโดยกินนี่เผื่นได้ยังมาหลานะคุณแสกันยังวาโอ้เผื่นได้บะแซกนยังมาให้กินนี่อาหารแห้งได้ยังไงมามามาให้มาม่ามาม่ากับปลาเด็กเป็นนัวปะมีมีอย่างนี้มีเป็นนัวกับเกลือปลาเด็กเป็นนัวแล้วก็มีน้ำมันอะไรนะมีมาม่าหรือมีปลากระป๋องอืจังสั้นแหละเพิ่นเฮ็ดให้มาถือรอดกับคนดูค่ะ บ่เดี๋ยวข่อยเอาโต๊ะมาเดี๋ยวเจ้าจังจัดครัวเดี๋ยวมาวางไว้เลยเจ้าตำแจ้วอยากแจ้วตำแจ้วโอ้โหเี่ทากินเพื่อนนะแค้นเด้อันนี้ก็แหนมอยู่กินได้ไม่มาล่ะจิ้มลาบลาบมงดูเสะอยู่บอกระหว่าเมียเราได้เห็ดฮะจิ้มมงดูเสะอยู่บอกระหว่างสีเหลืองบะหว่าิมึงดูเสะอยู่บอกระอมกัน เออแนวมันเนี oh, oh, see, oh. oh. uh ้ยอด้อก oh. oh, oh. oh, euh, so oh. oh, uh ็ส huh. oh, mm. ีเหลืองเออโอ้เอาสิบึงเสียอยู่บแล้วก็ดูเฮ็ดนี่โอ้บบงโอ้เราเพิินปนกับมันมังอึบอ่ะบัข้าวใส่ถือเหลืองโอ้บาขาวบดใส่กันเนาะบดเข่าใส่กันเสียอยู่บ่ใจมังเ้าใจ้า <laughs> แซ่บอยู่บ้า <laughs> <laughs> เอเจ้ากก่ถาให้เมียจะบอมาเห็ดกินเอง <laughs> โอ,โอปาา้าจ <im it> ้าโ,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 โอ้นายเด้เ <laughs> บิดจากตอนนสองตอนนี้นะซ่ <im it> บอยู่บ่เศสซสำได้อธมนี้เด้อเบ้เอาเสียมหาคุดทมทมมน จบอกอันที่วันน่ะมันไหลลงแบบนี้เห็นดีนี่นี่มันขลเห็ดคอมใหม่คุช่างใช่บอกอันนี้เพิ่นเห็ดเนี่ยมันเป็นหูเด้เวลาเพิ่นทีคานที่ยังเด้เพิ่นสอดเล็กเขาอยู่มันดึงออกได้ดิได้มันเป็นลำคามันเป็นไม้นี่ดิมันเป็นไม้นี่เากับทุบออกมันก็แต๊กจเว้นยั้งยามันแล้วเพิ่นเห็ดเนี่ยมันเป็นหูซื่อ อาตะเวนค่อยขับลงแรงเลยได้คือน้องเลยเนาะนั่งสบุญกาเมนี่มาแจ้งข่าวดีทั้งสองทางเลยทางน้องอเบยททางเบาแก้วทาง,งน้องอเบยก็ดีใจน้ำไปเลยเฮือนซานลานแป้นเพิ่งก็ได้สร้างก่อนจังซีให้เบิง้งว่า<อ>เปิดจีตั้งแบบไดเมนโบเปิดให้เหตุไปน,น่นั่นเพราะว่าคุมห้องน้ำนี่เปินชิคุดพี่เดี๋ยวตั้งเฮือนข้นบังกรว่ามันระยะมันคางซำใด เพิ่นยังให้คุดไอบอลทอของน้าเจ้าน่ะทั้งกระต๊อบพี่พราะวจุ่มเจ้าโจ้ะน้านนะพิษเอ้ผมจุ่มเจ้าโจ้หน้าพิษท,ทางเด้ปกติเพิ่นเคใช่นี่นั่นแหละเพิน่นวามันก็เลยว่าชิตั้งแบบนั้นเพิ่นบอกเดี๋ยวบัดได้สร้างได้อย่างก่อนสีให้เพิ่นเบ่งมาบแบบใดบลเพิน่นให้ตั้งทั้งพูดอันนี้มันเป็นทางเข่าเด้มันเป็นทางเข่า เป็นทางเข่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดทางนั่นก็ต้องเฮ็ดทางนั่น,นตามคำผู้ใหญ่เพินพ่นบอกมาอ,มอะไรม่วงนี้กระปุกอะไรม่วงไข่เสียบไหมเสียบไว้ตามเข้มหัวลงลุ่มเลยหัวตัวนี้มันสิเป็นทางเข่าเด้ต่อไปจะอาจจะได้เปลี่ยน <c oughs> ทางนี่พูนเบ้ยยับมาอีกยับมาอีกโอ้ยพ,พูนบ่เพิ่นปู่คือบ่บอกเสียมเสียบไว้ตัวใดมันเสียบๆค่ะ ของม่วงหัวได้เซ็ตๆปลูกรดบัดเจ้ามีลูกมีเมียภูริเจ้าสิได้กินโอราจากกันเขาตายก่อนหัยบอย่ยังโอ้เคยสิได้กินฮะมีบอกก้อนหินไงปุ๊บเบะซะโตไม้ตมีวมาเต็งลดนิส่สดนี่แล้วก็ส่นนั้นจะมีบ่เบิ่งด้วยอันนี้ขอนตัวน่ะเว้ยเดี๋ยวตัวนี้ก็ได้นี่ใครกูมีเนี่ยเดี๋ยวจะได้อีกหนึ่งไปเต็งสดวน่นนะเปเต็งเบื้บ่ใบ หนักกี่บ่โอ้ไม่เปื่อยโอ้เต็งไว้เอ้ามาเอ้ามาหาอีกบานนี้มาหาอีกมีแต่ไรที่เป็นตาไสร์เนี่ยพ่อตัวบว่มีอย่างพ่อตัวตะโกนมันมนะ่ะ คือแห้งเลยเบยเออสัตว์แหละกราเอิอนลูกขูใส่ฮะไ,ไปใส่ทั้งพุทธแบบนี้ไม่มันจังบัวจงเพราะว่าไม่มันยังริบอยู่ค่อยๆก็แก่นแตกได้คฮะอะไรฮะค่อยๆปงเลยป้ง,ปงดีแล้ว่อ,อ่าที่บอกคันห้าบัวเต็งนี่สนมันนี่มันสิงงอขึ้น ก็สิเป็นไม้โจงมันก็คือแอนคือปิ้งปลาปิ้งกระแตนี่แล้วกันได้ทั้งนี้ใหญ่ฮงคักเต็งคือกันอันนี้โอ้ยเหอะแล้วนั่งไว้มันนึงคืนก็ได้เอามานอนทับไปบอดีได้ไว้ให้นอนเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฮะสิขอจบก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวจังพอกันในคลิปหน้าคลิปนี้สิจบเพียงสำนี้ก่อนเอาสบายดีทั้งนั่งเอาเบยเลย โอเคพี่นอ่งน้องสำหรับคลิปนี้สุบูรณ์กจบก่อน้ากันในคลิปหน้าพุ่นแหละขอบุญขอบคุณที่ข้าเบิ่งกับสมไปแล้วพี่น้องเลสสบายดี